สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel จะบอกยังไงดีอะครับ topic วันนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังคิดว่าแพรวพราววงแสงทองเนี่ยคือไม่มีการอัปเดตอะไรเลย ไม่เหมือนวงอื่นๆที่เขาเนี่ยอัปเดตแล้วก็ออกมาชี้แจงในส่วนต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำดนตรีทำ sound ทำฉากต่างๆก็บางวงนะครับมันก็จะมีหลุดมาบ้าง หลุด spoil หลุดพูดแล้วก็ บางบางวงก็ได้เห็นนะครับ สิ่งที่เขากำลังที่จะสร้างนะอะไรใหม่ๆแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ วงใครวงมัน มันก็ต้องดูแลกันถูกไหมครับวงของเราเราจะดูแลกันยังไงอะเราจะช่วยให้องค์กรประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความคิดของเราการลงมือลงแรงนะครับบางวงเขาก็ไม่ออกสื่อหรือเขาอาจจะเก็บไว้เผื่อเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะเราก็ไป ตัดสินเขายังไม่ได้เนาะว่าเออทำไมแพรวๆเนี่ยเงียบมากเลยช่วงนี้ ไม่มีอัปเดตหรืออะไรช่วง สิ้นปีหรืออะไร นะ หรือมันเกิดอะไรขึ้น เป็นเพราะอะไร ยังไง หรือต้องรอไปก่อน หรือยังไงครับ คือแม่แพรวพราวเนี่ย เขาก็ไลฟ์สด แจ้งเป็นที่เรียบร้อยก็คืออยู่ในช่วงจัดเตรียมงานนะครับ เตรียมงานแล้วก็ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้าง คนในวงทุกอย่างนะครับรู้ดีหมดเพราะทุกคน ต้องโดนบีฟงานมาแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดไม่ว่าจะ หาคนใหม่มาเพื่อที่จะ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและรัก นะครับมันคือการสร้างศิลปะที่ดีมากๆจริงๆคนเก่าเนี่ยยังอยู่นะไม่ได้ไปไหน แล้วอาจจะมีคนใหม่มาเซอร์ไพรส์ซึ่งเราก็ไม่รู้เพราะว่าแสงทองเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จับต้นชนปลายไม่ได้เลยนะคือนางจะมีอะไรที่แบบ เซอร์ไพรส์แล้วก็มีอะไรที่แตกต่างมากกว่าวงอื่น นี่คือเสน่ห์ของแสงทอง ซึ่งเราคาดการคาดเดาอะไรไม่ได้นะฮะ ไม่ได้เลยจริงๆบางคนในวงเนี่ย นะครับเขาก็บริหาร แตกต่างกันไปเนาะกับวงอื่นๆนะครับแต่แอดดิวรับรองปีนี้เลยว่าเปลี่ยนใหม่แน่นอน เปลี่ยนใหม่ทุกอย่างนะครับทั้งฉากแสงสีเสียงฉากต่างๆนะครับเออ ใครจะถนัดแบบไหน ยังไงก็ เอาแบบนั้นเลย ตามนั้นเลยครับ แต่แค่เรายังไม่เห็นการซุ่มซ้อมถูกไหมบางทีคนที่เขาต้องการที่จะซ้อมแบบส่วนตัวต้องการที่จะใช้สมาธิ ส่วนตัวก็มีเพราะอะไรเพราะว่าแพรวพราวกับซันเนี่ย คือกระแสที่ดีมากๆคือสิ่งที่เวลาถ้ามันปล่อยหลุดหรืออะไรที่มันออกไปสู่สาธารณชนเนี่ย มันจะทำให้คนหลายคนเนี่ยเอาไปลอกเลียนแบบหรือก๊อปปี้ นอกจากลอกเลียนแบบแล้วนะครับมันก็จะมีการ discredit กันเกิดขึ้นซึ่งมันเกิดขึ้นได้หมดในเชิงของธุรกิจ นะครับจะว่าไม่เกิดไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง คุณไม่ใช่ผู้รู้ทุกเรื่องคุณไม่ใช่ฟ้าคุณไม่ใช่พระเจ้า คุณต้อง save ตัวเองนะครับฉะนั้น วงแสงทองเขาก็ทำการ save ตัวเองโดยการไม่มีอะไรเคลื่อนไหวในช่วงนี้แต่เขาจะ ค่อยๆปล่อยออกมานะครับหมายถึงว่ายังมีเรื่องอื่นที่ยังพอที่จะ ทำได้เช่นขายของค้าขายสินค้าหรือจะ ไลฟ์สดคุยในมุมส่วนตัวในมุมที่เราอยากจะคุยเพราะบางครั้งเราอ่านคอมเมนต์เนี่ย มันก็ไม่ไหวปะบางทีคุณเอาแต่ด่าเขาอย่างเดียวเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณด่าเขาอย่างเดียว จนเขาไม่อยากที่จะมาพูดเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน เพราะเขาต้องการที่จะ พูดชี้แจงอะไรบางอย่างให้กับคนที่ไม่ชอบเธอไม่ชอบเขานะครับประมาณนี้ เราก็พอเข้าใจได้เพราะว่าเราเป็นแฟนคลับของแพรวพราวเนาะ จะเปลี่ยนเนี่ยมันก็อาจจะมีฉากต่างๆที่ถูกเปลี่ยนหมดอาจจะเป็นเรื่องของวงลิเก adapt กับหมอลำซึ่งมันจะกลายเป็นอะไรที่ต้องพูดถึงเป็น Talk of the Town แน่นอนเราจะปล่อยมาตอนนี้ไม่ได้เราจะสร้าง คอนเทนต์หรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะต้องทำในวันข้างหน้าเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้ ต้องใช้เวลาครับผมนะ ใช้เวลาครับ เราต้องรอนะต้องรอเวลา แล้วก็เรื่องของการเตรียมความพร้อม การเตรียมความพร้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้อง ใช้ความอดทนก่อนที่จะ พร้อมไม่ว่าจะสู้ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับมันก็ต้องพร้อมถูกไหมอ่าแพรวๆเขาก็ชี้แจงสรุปก็คือไม่มีเงียบครับทุกอย่างไม่มีเงียบ ขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่กับความพร้อม ถ้าเราพร้อมเราค่อยพร้อมใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมครับอ่าโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ